เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ลองนึกภาพนะ ช้างตัวใหญ่ยักษ์เดินกร่างในป่า เจอเจ้ามดตัวกระจิริดช้างหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะทำอะไรได้ ตัวแค่นี้ มดตอบกลับไปเสียงเบาแต่หนักแน่น ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่ถึงจะยิ่งใหญ่นะ ใจต่างหากที่สำคัญกว่า ฟังดูเหมือนนิทานอีสปใช่ไหม แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ วันต่อมา ช้างซวยซ้ำกำซัด ตกลงไปในหลุมลึก ร้องโอดโอย ช่วยด้วย ช่วยด้วยด้วย แต่ไม่มีใครได้ยิน หรือว่ามี ใช่แล้ว เจ้ามิตรตัวเดิมนั่นแหละ กลับมาพร้อมพรรคพวกทั้งรัง ช่วยกันดัน ช่วยกันลาก จนในที่สุด ช้างก็ขึ้นจากหลุมได้สำเร็จ วินาทีนั้น ช้างก้มหัวด้วยความละอาย วันนี้ฉันเข้าใจแล้ว พลังที่แท้จริง คือการร่วมมือกัน วลีเด็ดที่อยากให้จำ ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่ถึงจะยิ่งใหญ่นะ ใจต่างหากที่สำคัญกว่า เรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนว่าอย่าดูถูกใคร ไม่ว่าเขาจะเล็กน้อยแค่ไหน เพราะบางทีเขาอาจเป็นคนที่ช่วยเราในวันที่เราแย่ที่สุดก็ได้ การทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่แหละคือพลังที่แท้จริง เหมือนสุภาษิตที่ว่า สามัคคีคือพลัง ยังไงล่ะ แล้วคุณล่ะ เคยได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณไม่คาดคิดบ้างไหม จงให้เกียรติทุกคน แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเล็กน้อยที่สุด เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า เขาจะช่วยคุณได้มากแค่ไหน